ออกได้เลย ถ้าลงมาได้ออกได้สอง
<laughs> เอาว่าเอา มันจะมีมุมล้มแค่สองมุม นี่นะครับหมู่บ้านก็
The People ครับจากคลิปนี้เราออกจากบ้านปาโลนะครับบ้านแม่แม่บ้านปาโลแล้วก็ขึ้นดอยไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับใครที่มาเส้นทางนี้แนะนำว่าควรจะมา survey มาสำรวจเส้นทางก่อนเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะพึ่ง GPS ได้นะครับถ้าท่านกด GPS เนี่ยมันจะพาทุกท่านไปทางดีก่อนที่จะขึ้นน้ำตกถ้าท่านดูคลิปที่ผ่านมาจะเห็นว่าเราข้ามน้ำตกมาเพราะมันเป็นเส้นทางเก่านะครับหรือท่านจะเลี่ยงออกไปขึ้นสะพานก็ได้ก็แล้วแต่ในนี้ก็จะเป็นเส้นเครือข่ายโยงใยแมงมุมเยอะแยะมากมายนะครับแล้วโซนที่เรา ปีนเขาซึ่งว่าเป็นจุดพีคสุดของสันป่าเกี๊ยะก็ว่าได้ก็คือ เส้นทางนี้นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งท่านจะเห็นบนยอดดอยแม่ตะมานที่ว่าเส้นทางเป็นร่องเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับก็จะมีเส้นทางเลี่ยงกับเส้นทางลุยก็ให้ท่านเลือกตามอัธยาศัยก็จะมีส่วนที่ ทุกคนจะต้องลุยกับส่วนที่ท่านใดอยากจัดรถทำรถมาอยากจะลุยล่องก็มีล่องให้ลุยหรือว่าท่านใดอยากจะไปสัมผัสนะครับเส้นทางมันๆก็สามารถที่จะลงไปลุยได้เช่นเดียวกันนะรอบนี้แอดมินไม่ได้พาคณะกางเต็นท์ที่สถานวิจัยม.เชียงใหม่นะครับเนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะแล้วก็แอดมินก็รู้ศักยภาพนะครับในเรื่องเสียงของกลุ่มได้ค่อนข้างดีก็เลยเลือกที่จะ ไปกางเต็นท์ของจุดกางเต็นท์ของเอกชนดีกว่านะครับก็เป็นของลุงเจริญถัดขึ้นไปก็วิวดีเช่นเดียวกันก็ ไม่ว่ามุมไหนก็มองไม่เห็นยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับแต่ว่า อากาศก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อากาศหนาวครับยืนยันว่าหนาวได้ห่มผ้านะครับประมาณนั้น วิ่งบนยอดดอยแม่ตะมานนะครับที่ความสูง 1,600 กว่าๆนะครับจากระดับน้ำทะเลกับรถที่เป็นขบวนยาวเนาะ ก็เราทำเวลาได้ค่อนข้างดีทีเดียวไปถึงดอยกลางเต็นท์ก็
ผี มีมุมพลิก
ค่อนข้างเร็วครับ
มุมนอนตะแคงหลายมุมอยู่ครับไม่ถึงขนาดคว่ำแค่นอนตะแคง มา โอเค ไม่ต้องหักไม่ต้องหักตรงมา มา โอเคเบาๆเบาๆพวงมาลัยซ้าย มามามา โอ้โหโอ้โหถ้าอย่างนี้ต้องไอ้นี่ต้องมาแล้วล่ะเร่งต่อเร่งต่อ ยิง diff lock ด้วยยิง diff lock ด้วยอันตรายเฮีย มาครับตรงเลยตรงตรง
ลงเนี่ย
นั่นละนั่นละนั่นละ
ลงเลยเหรอ ให้ลงเลยเหรอ
โอเค โอเคเบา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  มา มามามา มามา เร่งเบาๆเร่งเบาๆครับไม่ต้องกระแทกมา มามา ถอยนิดนึงถอยนิดนึงคืบนึงถอยนิดนึง โอเคโอเคหินมันล็อกมา ตรงเลยตรงเลยตะกี้หินมันล็อกล้อไว้ ถอยหน่อยถอยหน่อยต้องส่งขึ้นพอดีไม่มีแอร์ล็อกหน้ามา พอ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  ส่งขึ้นมาส่งขึ้นมา เบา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  ถอยนิดนึงพวงมาลัยหันไปทางขวา พวงมาลัยหมุนขวาไม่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 โอเคพอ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  โอเค มามามา พอพอพอคืนคืนคืนมามา พวงมาลัยพวงมาลัยหมุนขวา เบาเบาเบาพวงมาลัยทางนี้ โอเค เบาเบาถอยถอยก่อนถอยครับถอยถอยถอย พอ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  มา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  มาได้ส่ง ไปไหนก็ไป <laughs> เบาๆเบาๆ ไปเลยไปเลยลายนั้นแหละมา มา มามา มา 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 ตรงตรง มาเลยมาเลย โอ้โหยกล้อมายิง diff lock หลังยัง ยิง diff lock หลังนะ เนี่ยไม่งั้นไม่ขึ้นเลยล่ะมา โอเคมา ต้องแอร์ล็อกหน้าต้องมาแล้ว <laughs> โอเคถอยเอกถอยเอกพอพวงมาลัยซ้ายขวาสุด โอเคมา พอเบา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  มาครับมาครับ ค่อยๆมา มาเรื่อยๆพี่หน่อยมาเรื่อยๆ เบาๆนะไม่ต้องซิ่งอ่ะนิดเดียว โอเคต้องปีนซ้ายขึ้นแล้วล่ะ เบาๆเบาๆมันไม่ขึ้นอีกนิดนึง ค้ำละค้ำละค้ำละค้ำบันไดข้างบันไดข้างพอ มันไม่ขึ้น บันไดข้างบันไดข้างพอ โอ้ไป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  <laughs> ไม่มีอะไรแล้วพี่ ไปเลยซ้ายซ้ายซ้ายไปเลยไม่มีอะไร รถสูงขนาดนี้ อย่าหันพวงมาลัยอย่าหันพวงมาลัย มาอย่างนั้นเลยคุมให้ตรงอย่างเดียว ปีนเลยปีนเลยถูก มาตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว เบาเบา เบาๆโอเค มาเลย ตัดหน้ากล้องเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย เอาคอนเทนต์หน่อย เหยียบไม้ได้ไหม เหยียบเลย เหยียบไม้ได้ไหมเหยียบไม้ได้ไหม โอ้โหไม้หนีไม้หนีเอาขึ้น เบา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 นิดนึงเบานิดนึง โอเค
ง่ายเกิน
นี่เป็นไงเป็นไง เรามาดูแรปเตอร์ครับ ไปเลย ดูมือดูมือโอเคมา แน่นอนดูแรปเตอร์ครับ ยิง diff lock ยังยิง diff lock ยัง โอเคมา ตามนั้นแหละลายนั้นแหละลายนั้นแหละมา เสียงมันเหมือน traction ทำงานอ่ะ ยิงยัง โอเคมา อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ มาเลยมาเลย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอเค มาลายนั้นเลย ลายนั้นเลยลายนั้นเลย มันเหยียบหินล้อขวากดหน่อยกดหน่อย ถอยหน่อยถอยส่งหน่อย มันหินล็อกล้อขวาต้องส่งขึ้น พอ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 เอาเลย ส่งขึ้นหน่อย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยไปถอยไปถอยถอยถอยอีกถอยอีกถอยถอย พวงมาลัย พวงมาลัยไปทางซ้าย โอเคเบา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  มา โอเค โอเคมา ไป เรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆ โอเค ไม่มีอะไรแล้วข้างหน้า มุมยกล้อ ได้
ทำไมไม่เล่นขาลงด้วย
ดีดดีด โอ้โหโอ้โห โอ้โห เขาเรียกอะไรนะเล่นชิงช้าชักกระเยอะ <laughs> มุมสลับไง สำหรับคนบ้าพลังเท่านั้น
มันดูลายของมันไปแล้ว
เองเลยคันนี้ไปเองเลย ทิ้งน้องทิ้งนุ่มอีกแล้ว <laughs> เอาไป อันนี้อีกก็อีกไอ้นี่นะขาหนึ่งที่ทรมานรถได้ <laughs> โอ้โห traction รีโวนี่มันโหดแท้ กินเบรกครึ่งเลย โหดจริง โอ้โห โหดจริง เอา เบาๆเบาๆ อ๋อออกซ้ายจะขึ้นได้บอม ใช่ซ้าย นั่นแหละ แขวนนะ อ้าวโอ้โห ต้องไปซ้ายอย่างเดียว โอ้โห traction แน่นอนแน่นอน <laughs> โอ้โหโอ้โหแน่นอนแน่นอน
ครับเดี๋ยวพี่พ่อครับหลังจากออกจากจุดลุยนะครับ จุดลุยตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเบี่ยงซ้ายออกทางเลี่ยงได้นะครับ ท่านใดไม่อยากลุยหรือลุยทำรถมาไม่พร้อมก็จะมีทางหลบทางอ้อมให้เลี่ยงอยู่นะครับ แต่สำหรับขาโหดนะครับ ก็สามารถที่จะ ลุยล่องเนาะผมก็ยกให้ที่นี่เป็นแบบพีคจุดสุดเหมือนกันบางจุดบางมุมที่มันอันตราย ลดเสี่ยงที่จะล้มแอดมินก็ไม่ให้ลุยนะครับ เอาแค่พอประมาณพอได้แบบ เลือดได้สูบฉีดได้พอประมาณนะครับ แล้วก็พาทุกท่านนะ กลับขึ้นไปบนจุดกลางเต็นท์ก็จะผ่านสถานีวิจัยเกษตรมช.นะครับ ก็ไต่ๆวิ่งๆไล่ๆกันมาบนจุดยอดดอยนี้ทำความเร็วไม่ได้นะครับ มีหินลอยเยอะมาก แล้วก็มี เนินที่ ออกตาถ้าเข้าผิดจังหวะผิดอะไรต่างๆ ก็ทำให้รถตะแคงหรือพลิกคว่ำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อความเสียหายทั้งเรื่องยางแตกหรือไม่ก็แม็กแตกได้อะไรได้นะครับ ก็ มีวิทยุสื่อสารบอกกันเป็นระยะระยะแล้วก็ส่งทีมไป survey 2-3 คันนะครับ
ออกซ้ายนะเฮียหนงออกซ้ายนะ
ไปดูจุดกางเต็นท์ก่อนนะโดยเลขาทีมของเรานั่นเองนะครับขยันมากๆแต่งตั้งโดยภรรยาท่านทีมนะครับก็ขอขอบคุณเฮียทีมด้วยแล้วก็น้องทิวนะครับที่ไป survey
ระวังต้นไม้ครับ
จุดกางเต็นท์ให้เราก่อนในระหว่างที่คณะนะครับกำลังสนุกสนานอยู่ในล่องมหัศจรรย์บนยอดดอยแม่ตะมานหรือสันป่าเกี๊ยะของเรานั่นเองนะครับ วิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะมาเจอจุดที่พักของสถานีวิจัยเกษตรม
เกษตรนะ สถานีวิจัยเกษตร
เชียงใหม่นะครับเราก็เลยออกไปจนผ่านนะครับที่ทำการของเจ้าหน้าที่นะครับของ ดอยแม่ตะมานเราก็เลยไปเจอสามแยกที่เป็นถนนดีมากอนาคตเส้นนี้นะครับเส้นเชียงดาวขึ้นมาสันป่าเกี๊ยะเส้นดีเนี่ย
อันนี้คือด้านขวาลงเชียงดาวนะครับด้านซ้ายบ้านสันป่าเกียนะ
ผมว่าอีกไม่นานก็คงจะเป็นลาดยางทั้งหมดหรือเป็นคอนกรีตทั้งหมดแล้วนะครับก็ทำมาได้ไกลพอสมควรแล้วแล้วก็ถนนดีดีดีจนแบบ
ถนนทำซะแบบดีเลย
นะครับเรียบไปเลยนะวิ่งสนุกมากอัดแน่นเลยโดนบทอย่างดีนะครับเราเลี้ยวซ้ายลงมาทางโรงเรียนสันป่าเกี๊ยะสักครู่หนึ่งก็มาเจอจุดกางเต็นท์นะครับจุดลานแรกเนี่ยไม่ใช่ลุงเจริญนะครับถัดลงไปอีกนิดหนึ่งประมาณ50
ดู
เมตรก็จะเจอลุงเจริญแล้วนะแล้วก็ปีนขึ้นไปเลยครับตรงนี้มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยหรือท่านจะลงไปลานของหมู่บ้านก็ลงไปอีกสักประมาณ500 เมตรก็ถึงเช่นเดียวกัน
แล้ว
นะ
ลานตรงนี้ใช่ไหมยินดีต้อนรับค่ะเนี่ยลุงเจริญเนี่ย
ก็น่าจะได้ไอเดียครับพาทุกท่านมาส่งเท่านี้
ครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
เฮียออสแกไปเก็บภาพไอ้นี่มั้งสถานีเกษตรเปล่า
มาแล้วครับตามรอข้างหลัง
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บาย